ท่านผู้ชมอีกหนึ่งงานที่โอ้โหแฟนคลับกรี๊ด
ค่ะ
สนุกสนานไปกันเพียบแน่นเลยท่านผู้ชมนี่งานนี้ครับเป็นงานเปิดตัว Pop Up Store Component and Component Club Exclusive Launch นะฮะที่ M Life Store บางกะปิหรือว่า The Mall บางกะปิเดิมนั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะเอาภาพบรรยากาศมาให้ได้ดู
ค่ะ อืม
เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาคอนเซปต์นะท่านผู้ชมนะ Be Your Perfect
ค่ะ
กับคาแรคเตอร์ Moody Cat ครับงานนี้บอกเลยฮะโอ้โหหนุ่มหล่อสาวสวยที่มาเป็นนายแบบนางแบบเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆนี่แฟนคลับนี่ไฮไลท์เข้ามาตามเชียร์น้องนายกรชิตครับท่านผู้ชมฮะโอ้โห
ค่ะ
หล่อไหมหล่อไหมเป็นไงล่ะมาจากจีนเลยนี่
โอ้โฮ หล่อมากอะ เออ นี่
โด่งดังในจีนอยู่แล้วน้อง
น้องเป็นคนไทยใช่ไหมคะแล้วก็ไปเล่นซีรีส์ที่จีนโอ
ถูกถูกถูก ใช่ โอ้ยโด่งดัง้เลยอะเนาะแล้วน้องก็มาร่วมงานนี้ด้วยนะฮะลัดฟ้ามาจากจีนเล่นเอาแฟนคลับเนี่ยนะฮะได้สัมผัสใกล้ชิดเลยฟินเวอร์นะฮะ
อืม
มากถึงมากที่สุดนี่กระชากใจแม่ยกอุ้ยเรียกแม่ยกได้ไหมในยุคนี้
เขาเรียก เขาเรียกอะไรนะติ่งติ่ง
<laughs> รู้อายุคนนะรู้อายุคนเขียนบทเลยนะ
นั่น แม่ยกนี่ไม่ใช่
แม่ยกฮะ
ไม่ได้ เขาเรียกติ่ง เดี๋ยวนี้เขาต้องบอกเป็นติ่ง
ใช่ไหม เป็น เอฟซีได้ไหม
อืมเป็นเอฟ ซี ก็ได
เอฟ ซี ยัง้ได้ เอฟซี เออคำว่า เอฟซี
เออแต่ซี
นี่ยังได้
เอฟ นี่คนละเรื่องนะ <laughs>
ซี เอฟ นี่เกลื่อนเลยเออเอาเอา ฟังเสียงของน้องนายกันหน่อยครับ
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ The Component ชวนนายมาเองนะครับเพราะว่าจริงๆนายก็เป็นคนชอบแต่งตัวนะดังนั้นการที่ The Component ชวนนายมาวันนี้เนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ จริงๆนายเป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆแต่ว่าในความสบายนั้นนะครับนายก็ชอบให้มันมี detail for example นะครับเหมือน Component อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมี detail ที่ถ้าสมมติว่าเรามองเผินๆอาจจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าสมมติไปแบบไปดูเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเขามีดีไซน์ที่แบบเราเออเราคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นอะไรแบบเนี้ยครับผมจะชอบมากๆก็ตอนนี้สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยครับ แล้วก็ตอนนี้มีซีรีส์ที่กำลังจะ on สองเรื่องครับผม แล้วก็เพิ่งอัดเพลงเสร็จไป แล้วก็คาดว่าถ้าตามแผนจริง ๆ น่าจะได้ปล่อยช่วงปีใหม่นี้ครับผมเป็นจำนวนสามเพลงครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องอัลบั้มตามมาครับผมแล้วก็เรื่องการเข้ากล้องหรือว่าถ่ายซีรีส์เรื่องต่อๆไปก็อาจจะมีความเป็นไปได้อยู่ณตอนนี้ครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามให้ด้วย
อื
โอ้ยนี่ต้องไปแบบน้องนายบ้างแล้ว
ม ดิฉันแค่ดูดิฉันก็ละมุนใจเหลือเกินเออดีต่อใจมากมาย
ละมุนไหมนี่